สวัสดีครับ สวัสดีชัน channel ครับผมสวัสดีตอน4 โมงกว่าแล้วครับ แดดเปรี้ยงๆเลย ตอนนี้ก็ขับรถลัดทุ่งลัดท่าไป พอดีเอาผ้ามาส่งบ้านประดำครับฝั่งโน้น ก็เลยขับลัดทุ่งครับฝั่งนี้ดูถนนด้วย ตาย ตาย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  มาดูถนนครับถนนข้างคลองที่เขาถมให้ ตัดนิดนึงครับ นี่สภาพเมื่อกี้มาโอ้โห ทรุดหมดแล้วถนน น้ำไม่ค่อยมีแต่ถนนคือเขาถมขึ้นสูงแล้วมันสูง แดดดูสภาพแดดโอ้ ดินสไลด์ลงหมดแล้ว รถใหญ่ไม่มีสิทธิ์ผ่านครับแต่ก่อนวิ่งได้สบายโอ้โหก้านตาล คนลากมาขวางแน่นอนเลย เมื่อกี้มอไซค์มาก็เกือบไม่รอดขับมือเดียวเนาะไม่ได้จับกำคลัตช์ครับ ฝั่งนี้ไม่เท่าไหร่ฝั่งโน้นครับที่ผ่านมาเนาะ เละ ไปเอา พอดีส่งไฟล์งานให้น้องปริ้นออกมาให้ครับผมก็ปริ้นมาเด ส่วนราคางานที่ระยองครับ ก็เลยวิ่งมาเอา ดูในโทรศัพท์แล้วมันดูไม่ออกขยายรูปขึ้นมาแล้วมันเห็นนิดเดียวไม่ได้เห็นหน้ามุมกว้างมันก็ คิดราคาไม่ได้ ก็เลยให้น้องขยายให้ปริ้นขยายให้ มุมกว้าง เดี๋ยวอนุญาตขับรถก่อนครับผม ยิ้มเฉยๆ โอ้ย้อนแสงเลย เด็กดื้อก็กลับมาครับเพิ่งได้งานเนาะ อยู่รถละปึกหนึ่งเลย เดี๋ยวร้อนไหม ร้อน ร้อนมายืนฝั่งนี้ ร้อนมายืนฝั่งนี้แล้วเดือดไม่ร้อน มายืนตรงนี้ ดึงไม่ขึ้นแต่น้ำมันแน่นตัวนี้ นี่ไหนหญ้ากำบัวนั่นนะ หญ้ากำบัว ไปไหน เอาทำอะไร
นี้ค่ะ
อันนี้ค่ะอันนี้ค่ะทำไมล่ะคะ เดี๋ยวสักเล่นสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็กลับแล้ว ครับ ก็กลับมาแล้วครับผม ไปเอาแบบมานะ ให้น้องปริ้นให้ครับ กี่หน้าไม่รู้ หนาตึกเลย แบบงานระยองครับ กี่แผ่นไม่รู้ 12 แผ่น มีพวกไดอะแกรมพวกอะไรด้วย มีแบบเป็นพวกสวิตช์แสงสว่าง เป็นปลั๊ก เป็นสัญญาณ เดี๋ยวตีราคาให้เขาให้เวลาอาทิตย์หนึ่ง ไม่อยากจะทำแล้วครับ ทำก็ไม่ค่อยได้งาน ทำให้ราคาคนอื่น อยากรู้ราคากลาง อยากรู้ราคา ก็ไม่เป็นไร ทำไปเลย วันนี้ก็กำลังจะสับมะกอครับ วันนี้นึ่งข้าวเหนียว มะกออีกครึ่งลูก สับเนาะ เดี๋ยวสับมะกอก่อนครับ มาครับ ข้าวเย็นครับ วันนี้มีเมนูตำบักหุ่ง ทอดปลา แกงหน่อไม้ดอง ข้าวเหนียว
พูดได้
โอ้ ยุง
พริก 4 เม็ดปะ พริก
4-5 เม็ดนี่แหละ
มันดูสีแบบจืดกว่ารอบที่แล้วอะ เมื่อกี้มันก็ไม่ค่อยเผ็ด
ไม่ได้โขมแต่
หรอ
สวัสดีก่อนใกล้จะเที่ยงครับ อีกวันหนึ่งครับ ฝนตกตั้งแต่เช้าแล้ว ปอกแปกปอกแปก แดดร้อนเปรี้ยงๆ อย่างนี้ครับผม วันนี้ไม่ได้ออกไปไหนครับ วันนี้ว่าจะซ่อมหมวกกันน็อกสักนิดหนึ่ง กับงาน งานเมื่อวานยังไม่ได้ดูสักแผ่นเลย ยังไม่ได้ดูให้เขาสักแผ่นเลยครับ ว่าจะตีราคางานให้ ช่วงเย็นๆ ครับผม บ่าย 3 ครับ ออกไปซื้อข้าวที่นัดครับ กับข้าวหมดแล้ว ฝนก็ตก แดดก็ออกอย่างนี้แหละ เปรี้ยงๆ น้ำขึ้นมาอีกครับ เมื่อวานถึงเสาไฟฟ้าแห้งแล้ว นี่ขึ้นมาประมาณสัก ความยาวก็เมตรหนึ่งครับ ความสูงก็ประมาณสัก 5 เซนครับ ขึ้นมา 5 เซน แดดเปรี้ยงๆ ฝนตก ก็จะประมาณนี้ครับ วันนี้อยู่บ้านพักผ่อน ซ่อมนั่นซ่อมนี่เรื่อยเปื่อยครับผม ครับ ก็คลิปสั้นๆ ครับผม มาอัปเดตเจอกันนิดๆ หน่อยๆ เนาะ เดี๋ยวไว้เจอกัน EP ต่อไป คลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ มารับชมมาติดตาม ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับผม โชคดีมีความสุขครับ สวัสดีครับ